อ้าวสวัสดีครับสวัสดีวันนี้ก็พามาดูนะครับ หยอดข้าวโพดบนภูเขานะครับ อันนี้หยอดไปแล้วนะครับ ขาลง แล้วก็ตีรถเปล่าขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นภูเขาจริงๆครับ เขาลูกใหญ่จริงๆครับ อันนี้ก็ตีรถเปล่าขึ้นมานะครับ นะครับหน้าเริ่มชันแล้วนะครับ นี่ครับเป็นเครื่องหยอดข้าวโพดครับของรถไถฟอร์ด ฟอร์ดในตำนานจริงๆนะครับ นี่เลยครับ อุปสรรคคือก้อนหินครับผมบนเขา นะแต่ชาวชาวไร่เขาก็ยังขยันขันแข็งนะครับ ที่จะหาที่หยอดนะครับนู่นนะครับไปแล้วครับ ไปตั้งหลังไปตั้งหลักใหม่นะครับด้านบนดูนะครับอ่านี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ตั้งลำใหม่นะครับ ตอนนี้ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ ยังไงก็ชาวไร่ก็ต้องหยอดข้าวโพดครับ เพื่อให้ฝนตกลงมาจะได้มีรายได้นะครับ เพราะว่าจะได้มีกำลังใจในการทำไร่นะครับ มันจะได้ขึ้นดีๆนะครับฝนตกลงมาแล้ว ก็ต้องหยอดครับผมไม่หยอดก็ไม่ได้แล้วครับ ถึงเวลาฤดูกาลแล้วครับอันนี้ตอนขาลงนะครับ นี่เลยครับขาลงขาลงมาแล้วนะครับ เป็นภูเขาที่สูงเหมือนกันนะครับ นี่ต้องระมัดระวังหน่อยครับ เพราะว่าจอดแรงไม่ได้ครับ เพราะว่าอุ่นอันตรายนะครับ มีแต่หินครับผมอ่านี่เป็นขาลงนะครับ นี่นะครับ หลายคนถามว่า โอ้ มันจะลำบากไปไหม ถามว่าก็ลำบากครับ แต่คนทำครับใจต้องสู้ครับ ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินแล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวไร่ชาวนานะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนก็มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกช่วงไหนบ้างนะครับ ก็เริ่มห่างๆแล้วนะครับ ฝน โอ้โหมีดิฟครับ มีดิฟ นี่นะครับ ต้องใช้รถไถใหญ่ครับ แรงกำลังดีครับผม นี่คือฟอร์ดในตำนานเลยนะครับ สมัยก่อนก็ใช้ฟอร์ดคันนี้นะครับไถไร่ไถนา หลังจากนั้นก็มีคูโบต้ามานะครับ มาตีตลาด ฟอร์ดค่อนข้างจะน้อยลงแล้วครับ เดี๋ยวนี้นะไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับ อันนี้ก็ตีรถเปล่าขึ้นมาครับผมนี่ครับยาวๆไปครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม